สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะที่ไหนยังไงบ้างคะมันเดิมเหรอเขาที่เขาทำอ๋อทำอะไรกันเลยเหรอคะโอเคคือถือว่างานงานวันนี้นะคะเป็นงานวันแรกเลยที่ยื้แบบได้ที่ไปแบบได้ออกมาเปิดตัวนะคะจริงๆแล้วเมื่อวานก็มีงานของคุสณสตีสเวล์มิมอนนะคะแล้วก็มีงานนี้เป็นงานใหญ่เลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็แต่งได้แต่งหน้าอะไร แต่งตัวต่งสตรีมเลยเพราะว่ายัางไม่เคยจากที่ทาจากที่ทําหน้าดึงหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะยังไ,ได้ไปางานไหนเลยค่ะก็วันนี้มาเพราะว่าแล้วก็ติดต่อเอาไว้นานแล้วแล้วก็ดีใจที่เดนนี้ได้ลุกมาในวันนี้ด้วยค่ะเพราะว่าก็ไม่เคยไม่เคยมาเป็นปรกรรมการให,ให,ให้ให้นางสาวไทายเลยวันนี้ก็เป็นครั้งแรงงกแต่จจยังมีอะไรที่ตัดสินใจให้บบเรารฟรีอ๋อคือโดยอายุของพี่แมบนนะคะเพราะปีนี้6 0สิแล้วนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้พี่แมบ ทำติดความเกี่ยวกับลดน้ำหนักนะคะแล้วก็ทาให้น้าหนักตัวลงไปเยอะมากเราก็จะเห็นในเรื่องของร่องรอยอะไรต่างๆเงียเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแก้มห้อยอะไรต่างๆคอเหนียงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออน่าจะถึงเวลาแล้วเพราะเราอยากจะถ่ายรูปทาโปรโมทบนคคของเราเราจะได้ดูสดใสขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาตัดสินใจมาทำศิลปกรรมที่โรงพยาบาลแวิญญค่ะคนกังลตนไมกัวการเินทางเนยัง่ะ พี่แม่บจะต้องหาข้อมูลก่อนนะเพราะว่าการทำศัลยกรรมจริงๆแล้วเราต้องหาข้อมูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ต่างๆคุณหมออะไรเงี้ยนะคะความเชี่ยวชาแล้วก็ถามที่สถานโรงพยาบาลเนี่ยได้มาตรถามไหมคุณหมอมีเทคนิคในการทำนะคะทันสมัยมากไหมอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องดูรีวิวต่างๆแล้วก็ไถ่าถาม คนที่เคยทํามาบ้างแล้วเลยใช่ไหมคะแล้วก็มามาลงตัวที่โรงพราบับบินยูเพราะว่ามีนักแสดงมีดาราหลายคนไปทําก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกันอะไรหาข้อมูลจากนักแสดงเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วได้ความมั่นใจแล้วก็เลยตัดสินใจทําที่นี่ค่ะโอ้เยอะค่ะพอใจค่ะพียมพอใจขนาดนี้ก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยค่ะในในหวอย่ี้นะคะเพียมมีมีดึงมีผ่าตัดดึงคอนะคะผ่าตัดเอ่อก็เรียกว่าดึงหน้าชั้นลึกนะคะ ึงชั้นกล้ามเนื้อเลยอะไรเงี้ยค่ะมีดึงคอดึงดึงแก้มน,นะคะแล้วก็ทำซับเป่าลิ้นก็คือทําตาข้างบนเก็บเปิดตาอะไรเงี้ยค่ะที่มัน,ท,มนที่มันแบบมีส่วนเกินอะไรเงี้ยค่ะเวลาเราผอมขอนแล้วตามันจะเหนังตามันจะตกลงมาแล้วก็เก็บลิ้นไปแล้วก็ซ่อนแผลอยู่ที่ใต้คิ้วนะคะแผนแลนี่จะมีซ่อนอยู่ทั้งข้างซึ่งซึ่งจะไม่เห็นเลยจะเรียบมากอะไรเงี้ยค่ะเป็นเพดเส้นเล็กๆนิดเ,เ,เดียวเองใะ,ะ่ไหมค่ะอีชูบุทำในการทำหนั ของตี่แบบนานมากเพราะคุณหมอค่อนข้งางละเอียดประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงค่ะอตอนนี้คือสลบเลยเหรอสลบไปเลยค่ะตื่นมาสวยเลยค่ะจริงจริงก่อนที่ทำหมอก็อ <laughs> บอกเป็นเพราะว่ามันจะกระชากไวลัอายุไปเท่าไหร่จริงๆแล้วเ,เราก็คิดว่าสักสิปีนะ่ะค,ค,คือไม่ได้ว่าเราจะสวยไปลงไปสิปีแต่หมายความว่า เราจะทำแล้วเราหน้าเราจะคงอยู่ได้อย่างเงี้ยไปสักสิปีซึ่งอีกสิปีแบบว่า70แล้วแบบว่าโอเคแล้วพอแล้วแล้วก็แต่ว่า <Yeah. S 2> พอออกมา <c oughs> ออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างวันนี้แค่เดือน <c oughs> เดือนนิดนองนะคะเดือนประมาณเดือน <c oughs> เดือนครึ่ง <c oughs> นะคะทุกอย่างมันก็ค่อนข้างก็เกือบจะลงตัวแล้วแต่ยังอาจยังไม่ไมสมบูรณ์เท่าไหร<อ>่นะคะแต่ก็ถือว่าพอใจละ90%้าสิอะอย่างพอเราเห็นสดหลังจากทำเสร็จแล้วเรารู้สึกไงบ้านหน้าของเราดีมากแล้วเพราะ,าว,ะ,าาะว่าวได้โชคดีที่ว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาก็คือในเรื่องของผิวหน้า<อ>ผิวจะดีขึ้นเพราะว่ามันจะมีการซ่อมแซมมันจะซ่อมแซมเลยคะเพราะว่ามันมีการผ่าตัดมีบาดแผลขึ้นมาแล้วธรรมชาติของเราก็จะซ่อมแซม แล้วทำให้ผิบวบนของเราเดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็โชคดีไปอย่างเงี้ยแล้วก็หลายๆอย,าย่างอะไรเงริ้วรอยอะไรต่างๆก็ดีขึ้นที่แบบมีแพนคิคนึงนคะตอนที่ทำไปมันมยังมีคราบมีคาราเห็นน้ำออกแคือก็ทีแรกก็ยังกับเอ๊ะจะหน้าคือมันยังดูไม่ออกหนา้าเราจะเป็นยังไงมันก็เอ๊ะเราก็เดาๆเ,เหมือนกันก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า แล้วก็มีความเชื่อมั่นเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนทำอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็พอเราจะทําแล้วแป๊บเดียวก็ก็หน้าเขากลับมาอยู่สภาพเดิมก็สวยกันเลยทุกคนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีเราเราก็มั่นใจเพราะว่าเรามีเรามีข้อมูลเยอะแล้วนะคะหลายๆอยๆ่างแล้วก็มีหลายๆคนเพื่อนที่สนิทกันน่าจะเป็นคุณนกจริยาคุณนกใจนะไรนั่นช้วยอะไรเงี้ยค่ะที่จริงที่เราไปนอกจากอายุสิ่งแล้วมันมีปัญหาสุมตมตาตกหัวมีกับมีค่ะ ก็ถ้าเกิดได้เห็นภาพก่อนก่อนที่พี่อยาจะทำนะคะจะเห็นเลยว,ว่าบุคลากรมีเยอะมากเลยไนมะ่ว่าจะเป็นคอก็เป็นชั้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 น,นแล้วก็ในเรื่องของแก้มก็ห้อยข้างๆนเนื้อสดเกินเยอะมากเลยต้องตัดออกไปแล้วก็เก็บอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีตาบนก็หนังทงั้งบนก็จะตกลงมาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราไปดูสักว่าทำให้ตาเราดูที่เรื่อเหมืองกล้ามเนื้ออ่อนแรงอนะไรเงี้ยมันก็ดูไม่สดใสในผู้ผู้อาวุโสผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หล,หลายๆคนมันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็วิธีที่แก้ก็คือเป็นการทำเป็นเป็นสตาร์ลว์รีทิคเก ชั้นใต้ตาขึ้นไปอยู่ใต้ใต้คิ้วซึ่งจะเป็นการทําที่ที่ประณีตที่สุดแล้วก็จะไม่เห็นแผลเลยจริงๆพี่ทำไหมครับกอัองว,งว,งวลไหมเพราคาแรคเตอร์เราจะหายไปหรือเ่าพี่พนังจิตตลาไม่กังวลเลยครับเพราะว่าทุกคนที่เห็นแล้วบอกว่าพี่แมพเนี่ยไม่เปลี่ยนหน้าไม่เปลี่ยนโอเคอาจจะดูว่าเราดูสดใสขึ้น นะคะดูสงสัยขึ Clean ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รูสึว่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ต้องเป็นแบบเป็นรถอายุเราเป็นมากๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่โอเคอยาเอ่ย้อนกลับไปสิบปีก็พอใจแล้วค่ะแต่ว่าหลังจากนี้ไปไม่รับบทแม่แล้วจะรับบทพี่สาวมั้ยนีไม่ได้รัพี่สาวรับบทแม่ได้ค่ะรับได้ทุกบทบาทค่ะรู้สึกยังพอคุณทักว่าเอเราสวยขึ้นเราเด็กลงมันมันใจฟูมันชุ่มชื้นโอ้ค่ะแน่นอนค่ะก็ดีใจแล้วก็เดี๋ยวน้อยเราตัดสินใจไม่ผิดที่มาทำ ก็เราก็ส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องเราก็ต้องดูแลในเรื่องของผิวหน้าเพราะว่าพออายุหกสิแล้วเนี่ยเราไม่เหมือนเด็กๆแล้วผิวเราผ,ผิวชั้นบนเราอาจจะมีริ้วรอยอะไรเยอะเราจะต้องดูแลโดยการเมนเทนนะคะโดยการไปทำเนเซอร์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยทำไปแล้วนอกจากที่เราทําผ่าตัดชั้นลึกไปแล้วเนี่ยแต่เราก็ต้องช่วยดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยน้ำหนักหายไปส5บห้ากิโลค่ะก็เลยพอมัน,มน ใช่ควาน้ำน้ำหนักหายไปเยอะแล้วก็แล้วก็ไปทำแก็เลยตัดใจทำหน้าอืมงานนี้ไปผู้หนังตลอดแผนทำอะไรต่อไหมครับผมไม่ทำแล้วค่ะพอแล้วก็คือสตอกว้ตรงนี้เลยคือตอกว้แค่นี้เลยแล้วก็ดูแลไปดูแลไปเรื่อยๆดูแลเมนเทนไปค่ะอะไรนะคะค่ะใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เพียมทำผิวพรรณเกี่ยวกับลดน้ำหนักเลยค่ะ แล้วก็ลองผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้วก็พอเราลองแล้วน้ำหนักเราลงลงไปเยอะๆ <c oughs> เราก็มีความสุขหัวเราถ่ายรูปออกมาแล้วมันเห็นเห็นชั้นริ้วรอยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยดูไม่สดใสเลยหลังจากถ่ายรูปโปรโมทผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยค่ะก็ะเลยอ่ะตัดสินใจทําเลยแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปอีกทีมันจะได้ดูสดใสหน่อยอะไรเงี้ยค่ะไม่ทำสุดท้ายแล้ว,ลวถ้าเราจะฝากเพื่อนยุ่มเดียวกัน <c oughs> ถ้าทำเรื่องสันจาเราลูปเราจะแนะนำเขายังไงบ้างหรือว่าจะต้องดูให้รอบครอบเพื่อที่จะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะสำหรับคนที่ตัดสินใจตัดสินใจทำศิลยกรรมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคนที่มีอายุมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยสัก40กว่า50ขึ้นไปเนี่ยนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเนี่ยนะคะ ถ้าเรามีกําลังพอที่จะทำได้ทําเลยค่ะเพราะว่ามันจะได้ในเรื่องของความมั่นใจกับคุณมาแล้วก็เราสู้ทำแล้วออกมาสวยก็มีความสุขนะคะและ้วพอ,พอ,พ,อ,พ,อ,พ,อพอเรามีความสุขในทุกอย่างมันก็ดูดีไปหมดอยะะ่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะให้อย่างน้อยดูรีวิวนะคะเช็คให้ดีว่าสถานที่ในการทําศัลยกรรมในเรื่องของคุณหมอในเรื่องของเอทคนิคต่างๆ,ๆอย่างเงี้ยนะคะต้องคือไปปรึกษาหรือได้โดยเฉพาะอย่างที่โรงพยาบาลแบบบิเนี่ยรับปรึกษาฟรีโดยที่ไม่แจกค่าใช้จ่ายไปปรึกษาคุณ ุณหมอได้แล้วคุณหมอจะบอกว่าเราควรจะทําอะไรที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะราคาพี่แป๋มคงบอกราคาที่แน่นอนไม่ได้นะคะแต่ว่าโดยประมาณแล้วเนี่ยนะคะจุดหนึ่งประมาณสักสองแสนอัพขึ้นไปต่ละจุดนะคะแต่ว่าแต่ละเคสไม่เหมือนกันไม่เท่ากันบางคนอาจจะต้องไม่ต้องเสียเยอะถ้าไม่ต้องผ่าตัดชั้นลึกมากอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินเยอะขอบคุณค่ะเกบคุณค่ะัก